อัปเดตหน่อย จิงจูฉ่าย ตัดกิ่งปักชำได้ติดกี่กิ่งเนี่ย1 2 3 4กิ่ง ติด4กิ่ง เนี่ย ตัดมาก็มาจิ้ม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  เนี่ยเอากิ่งจิงจูฉ่ายมา ตัดแล้วก็มาทิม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 มาไว้ เหนื่อย หอบ ใช้กอก็ได้กอก็แยกได้ เอากอไปแยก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  นี่แยกกอแล้วเอาไปจิ้มจิ้มขยายพันธุ์ตัดกิ่งปักชำก็ได้พอต้นเขาโตมาขนาดนี้นะโตมามีกิ่งก้านแบบนี้ ในกิ่งแบบนี้ กิ่งแบบนี้ แล้วก็ตัดทิ่มเลย โอ้ยเหนื่อย <laughs> ทำไปบ่นไปเหนื่อยจริงๆโอ้งามจังเลยยังไม่ได้เอาไปผัดเลยเนี่ย อันนี้ที่ทำไว้ตอนนั้น แยกหนอ ของน้องมีนาชาแนลก็ยังไม่ได้เก็บ เละๆเทะๆเทอะๆอยู่นี่ โอ้ย แม่บอกจานหายไปไหนหมดบ้านนี่ <laughs> ขอยืมมาทำสวนเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เอามาไว้ทำสวนก่อน เหนื่อย อันนี้ที่เป็นจิงจูฉ่ายที่ เราขยายจากหน่อเห็นไหม แยกหน่อเขาออกมาแยกหน่อเขาออกมาหน่อเล็กหน่อใหญ่ เขาก็จะแตกหน่อออกมาเต็มไปหมดเลย จิงจูฉ่ายนี่กินดีนะเราใช้แทนเอา มาตกแต่งหน้าอาหาร ใส่ยำแทนขึ้นช่ายได้ ใส่ต้มยำแต่งหน้าอาหารได้อันนี้อะไร นี่อะไรวะ ต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก ส่วนมากถ้าพืชผักต่างๆไม่รู้จักไม่ อันนี้เป็น ฟ้าทะลายโจร นี่ใกล้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วของเรามีเยอะมากแล้วนะ แล้วก็มาใส่ถังหมัก ถังหมักถังหมักอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บอุ้ยงานเยอะแยะแต่แป๊บลม อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ถังหมักอันนี้ไปบี้บี้ขยี้ขยี้ ใส่ตามต้นไม้ได้นะ อุ้ยเดี๋ยวต้องมาตัดกินบ้างละ เนี่ย ตัดกิน ต้นก็ใหญ่เหมือนกัน เอาต้นไปตัดปักชำเนี่ยถ้าเขา แก่มากๆเขาก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ มีเมล็ดพันธุ์จิงจูฉ่ายเดี๋ยวปล่อยละ เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ละ สะระแหน่สะระแหน่ที่วันนั้นตัดปักชำไป ขยาย ออกมาเต็มไปหมดเลย อะไรที่ไม่ใช่เอาออก สะระแหน่ ตัดยอดมาทิ่ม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 ไว้ บางคนก็ติดง่ายบางคนก็ติดยาก มันก็แล้วแต่วัสดุปลูกแล้วแต่ดิน แล้วแต่ อะไรสภาพแวดล้อม แล้วแต่การให้อาหารด้วย นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบางครั้งทำตามเขาแล้วมันทำไมไม่ได้ไม่ติดก็ไม่รู้ มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวด้วยมันขึ้นอยู่กับวัสดุปลูก ที่ไม่มีเชื้อโรค วัสดุปลูกที่ไม่มีธาตุอาหาร แล้วก็แล้วแต่ว่าบ้านนั้นเขาใช้ปุ๋ยอะไรบ้าง ของเราส่วนมากก็ใช้น้ำหมักต่างๆนี่แหละ อันนี้เราเอาเฮ้ย นี่ใครสนใจซื้อเดี๋ยวก่อน <laughs> ซื้อว่านงาช้างไปที่ช่องมีนาชาแนลนะจ๊ะ พวกว่านงาช้างเนี่ย ไปซื้อติดต่อซื้อที่ช่องมีนาชาแนลได้ เดี๋ยวก่อนนะนี่ ขมิ้นขาวของน้องบีเรา ช่องแม่บีปลูกผัก เรายังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้เดี๋ยวขึ้นปกนะเดี๋ยวจะเอาขึ้นปกคลิป เดี๋ยวก่อน ส่วนนี้เราโรย มะละกอ กับมะเขือไว้หรือพริกก็ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เพิ่งจะโรยโอ๊ยปลูกเปิดก็ได้จำไม่ได้หรอกใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกๆคนหรือว่า แม่บีปลูกมานานแล้ว ปลูกมา20 ปี อายุเท่าน้องบิ๊กเลย นี่ เดี๋ยวเราจะยังไม่แกะเราจะ <laughs> เอาขึ้นปกคลิปอันนี้เอาไปทำปุ๋ยนะอย่าทิ้งนะทุกคน อย่าทิ้งนะเอาไปทำปุ๋ย พืชผักใบต่างๆเนี่ยสามารถทำปุ๋ยหมักได้หมดแหละ อย่าทิ้งเด็ดขาดนะจ๊ะโอ้ยมีหัว ไม่ได้ขันมืดโอ้ยอันนั้นมันหัวตะมุตะเบีย ไหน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 ล้างหน่อยสิล้างหน่อยสิ ล้างหน่อย เอ้ย ล้างอยู่ในวงในน้ำหมักเอ๊ะเห็นไหม ขมิ้นขาว เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะทุกคน รอก่อนเดี๋ยวเราจะ หาบ้านให้น้องบีแล้ว กำลัง มองหาบ้านให้ แม่บีปลูกผัก เอาแบบว่า มีติด Wi-Fi ด้วยนะเดี๋ยวติด Wi-Fi สุขภัณฑ์จะต้องเป็น ตราแมว เครื่องสุขภัณฑ์จะต้องเป็นตราแมว เราไม่อยากพูดสุขภัณฑ์ยี่ห้อเรา เดี๋ยวหาว่าโปรโมท <laughs> ไปจะเป็นตราแมวหรือตราชฎาพรก็ได้มีเครื่องสุขภัณฑ์ตราชฎาพรด้วยนะจ๊ะ อันนี้ มาอยู่กับพี่แล้วต้องเป็น ขมิ้นขาวชฎาพรนะจ๊ะ <laughs> อันนี้นะงาช้างอันนี้ก็จะเป็นงาช้างชฎาพรนะจ๊ะ น้องมีนา เดี๋ยวก่อนนี่ อันนี้ของน้องเมลดี เนี่ยอย่างที่บอกนะ ชบาเมเปิลเนี่ยเขาชอบแดดนะถ้าเขาโดนแดดจัดๆเขาจะเป็นสีแดงนะ แต่นี่เขาอยู่ใต้หลังคา นี่ ใครสนใจไปซื้อที่ น้องมีนาชาแนล ไม่ใช่ <laughs> คนละคน ใครสนใจชบาเมเปิลไปที่ช่องเมลดีปลูกผักบนดาดฟ้า เหลือเถอะเหลือเถอะ ดูของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์งามไหมน่ะมองนี่มีแต่ของน้องๆ มี <laughs> แต่ของน้องๆ มีแต่ของเพื่อนๆนะ ดูสิงามไหม ยังไม่ได้เก็บไปกินเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น ขมิ้นชันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าน่าจะใช่ขมิ้นชันนะ อันนี้โอ้ เริ่มแล้ว นี่ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เห็นป่ะเขาเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วย้อนแสงย้อนแสง เอ้ย นี่ เห็นไหม เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วส่วนต้นนู้นเห็นไหม ฮะฮะฮะ น่าเดี๋ยวต้องไปเก็บ เนี่ย เดี๋ยวต้องไปเก็บแล้วไม่งั้นร่วงร่วงร่วงเห็นไหม เห็นไหมร่วง นี่ ต้นกล้าของฟูหมักนั่นน่ะ ฮะ ร่วงหล่นมาเต็มเลยอ๋อสวัสดีซีรีส์ออร์แกนิกการ์เด้น อันนี้ก็ร่วงไปแล้วก็ถ้าเมล็ดพันธุ์ร่วงก็เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยอยากให้ปลูกเนี่ย โสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นบอกแล้วนะมองเนี่ย เป็นมอง รวมมิตรของน้องๆนู่นสาวอ้อยเอ้ยสาวอ้อย <laughs> สาวน้อยสาวน้อย สาวน้อยอ้อยดำ ไปดูหน่อยดีกว่า แต่ยังไม่เอาขึ้นปกคลิปส่วนมากนะคนดู 2-3 นาทีไงเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ดูมาถึงตรงนี้หรอกแต่ก็จะมีหลายคนที่ดูคลิปจบ นี่อ้อยดำของสาวน้อย สาวน้อยสาวน้อยร้องเพลงเพราะมากเลยใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องสาวน้อยเอ้ยสวนน้อยเอ้ยสาวน้อยน้อยทำสวนเอ้าพี่ต้อมว้ายตายแล้วตัวอะไรอ๋อ ตกใจ อ๋อกิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งก่า ตกใจ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นปกคลิปเหมือนกัน เพราะว่า เราจะต้องโชว์ ทุกอย่าง ในบ้านเรามีอะไรเอาขึ้นปกคลิปให้หมดนะจ้าทุกคน อันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่คิดว่ามันจะเกิดมันจะเอามาวางไว้เนี่ยหัวจุก หัวจุกสับปะรด คือไม่ได้ตั้งใจเลย เอามาวางไว้กะว่าจะตายก็ทางไม่ได้ซีเรียสเพราะมันใช้เวลานานอยู่นะเนี่ยเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เป็นหัวจุกของสับปะรดนะ เดี๋ยวว่างๆก็จะเอาขึ้นปกคลิปหน่อย คือเอามาวางไว้จิ้มไว้ก็ไม่คิดว่าเขาจะเกิดนะนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นปกคลิป โอ้ยเหนื่อย มีอะไรมั่งเดี๋ยวกัน อันนี้ เคลใบหยัก เคลใบหยัก นี่ของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม เนียมหูเสือตัดปักชำทิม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 อันนี้ก็ตัดแล้วก็ทิมมาติดแล้ว ติดง่ายนะเนียมหูเสือคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ติดต่อซื้อขายพืชผักของที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมได้ เข้าใจใช่ไหม ทุกคน เดี๋ยวก่อน พาดูหม่อนก่อนหม่อนก็เหมือนกันใครสนใจหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะทุกคน นี่อันนี้หม่อนของเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยเอามาจิ้มไว้ เอากิ่งอันนี้จิ้มง่ายติดง่ายแต่หม่อนนอกหม่อนของน้องหนวดเนี่ยต้องเสียบยอดติดตาไปดูที่ช่องเดโชสุขอินนะใครที่ปลูกหม่อน ชอบปลูกหม่อนต้องไปที่ช่องเดโชสุขอินมะเดื่อฝรั่งน้องหนวดเขาจะมีวิธีบอกละเอียด ไปดูไปซื้อไปติดต่อซื้อขายบอนสีไม้ด่างได้เลย สองตายายนี่อย่างขยันเลยนะน้องหนวดอ่ะ เพิ่งจะเห็นเดี๋ยวเพิ่งจะเห็น อันนี้ก็บอลของพี่หนุ่ยอันนี้บอลกับออดิบของพี่หนุ่ยนะ โตดีเหมือนกันเดี๋ยวจะไปรวมกับของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเอามาแกงส้ม นี่ เราเพิ่งจะเห็น ต้นนี้ มันอยู่ในกระถางแล้วล้มไป เห็นป่ะ เห็นป่ะ ด้วยความอยากเกิด เห็นไหมเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห ด้วยความอยากเกิด เดี๋ยวเราจะต้อง เนี่ย เอาดินมากลบเขาก็ได้เลยเนี่ย หาตัดแล้วก็เอาอะไรมาถมไว้เนี่ย เขาก็จะเกิดโอ้ย น่ากินจังมะกอกฝรั่ง ที่ตัดจนกุดเลย โอ้ย ไหนดูซิ อันนี้คือ สวิชาร์ต นะจ๊ะ ติดมาสองต้นเนี่ย เอา วัชพืชขึ้นมาเต็มไปหมด สวิชาร์ต สีสวยดี เอาอันนี้ โดนกิน โดนกิน พลูด่าง พลูด่าง เนี่ยสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นสมไทยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็ร่วงหล่นมาเต็มไปหมดแหละ ให้ดูแค่นี้ดีกว่า อันนี้ถอนไปแล้วนะ ถอนไปเรียบร้อย ถั่ว คือก็ออกไม่ดี อันนี้เก็บได้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ทำไม่นี่ดีกว่าเมล็ดพันธุ์ นี่ของคุณหน่อยก็เอามาเสียบไว้ก็ติด ผักแว่นแก้ว ขยายง่ายอันนี้ยังไม่รู้จะปลูกอะไร หม่องนี้ว่างอยู่นะนี่ ว่างอยู่ อันนี้ถอนถั่วพุ่มออกไปแล้ว นี่ก็ตัดไปหลายรอบแล้ว ยี่หร่าแตกดีดีนะ ยี่หร่านี่แตกดีมากเลย ทำสาวไปแล้วหลายรอบก็แตกอีกตัดจนกุดก็แตกอีกดี แข็งแรงดีจริงๆอันนี้เดี๋ยวถั่วพุ่มไว้อยู่หม่องนี้ เดี๋ยวไว้หน่อยเดียว แมงลักแมงลัก เดี๋ยวตัดกิ่งมาทิ่ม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 ปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์บ้าง จะเอาไปโรยไว้หลังบ้าน แต่จริงๆตัดกิ่งปักชำก็ติดแล้วเนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลยเนี่ย มะเขือเปราะมะเขือเปราะ ไปฟังน้อยสาวน้อยร้องเพลงด้วยนะ รู้ป่ะทุกคน ติดต่อซื้ออ้อยดำได้ เขียวไหมเขียวไม่หมดเลย ใช้น้ำหมัก มีน้ำหมัก อันนี้ตัดแต่งจน ริดใบออกจนแตกมาใหม่สวยงามแล้วนี่ ถ้าเห็นใบโทรมๆโทรมๆอะไรเราไม่ชอบแล้วก็ตัดแต่งออกให้หมดเลยแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเห็นนะ เนี่ยมะนาวแป้นดกพิเศษ นี่ อยู่ด้านนี้ สามต้นที่ตอนกิ่งเอง อันนี้ตอนกิ่งเองเนี่ย เราคอยตัดเขาไง ไม่อยากให้เขาสูงเพราะว่าเขาอยู่ด้านเนี้ยริมเนี้ยรากเขาลงดินนะเนี่ยเรามั่นใจว่ารากน่าจะลงดิน ลงดินเลื่อยไปหา อาหาร ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเรานะจ๊ะทุกๆคน ใครอยากรู้ใครอยากเรียนรู้มือใหม่หัดปลูกกดติดตามได้ทุกช่องเลยช่องเล็กช่องใหญ่ได้หมดเลยนะ ไปแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ร้องเพลงยัง ไม่ได้ร้องนะ ไม่ร้องอ่ะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อีกหน่อยก็ร้องไม่ได้แล้วต้องร้องว่าฝากกดติดตามพ่อยังคือต้อมงอมงอมคนไหน ลีลาท่าทางดีดี แก่เท่า ดูดี <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเจออะไรเดี๋ยวเราค่อยอัปเดต เรากักไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจุ๊ๆเดี๋ยวเราค่อยอัปเดต แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจมากเลย รอมานาน ไปแล้วแค่นี้นะ